คือหานลี่ เปิดเรื่องมา ก็เห็นพระเอกหานลี่บินฉวัดเฉวียนอยู่เหนือทะเลนอกกำลังหนีการไล่ล่าจากสัตว์อสูรทะเลสองตัวระหว่างที่บินหนีอยู่นั่นจู่ๆหานลี่ก็มีอาการเจ็บท้องเหมือนมีอะไรอยู่ในช่องท้อง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่บริเวณเทือกเขาแห่งหนึ่ง ปรากฏว่ามีชายหญิงสามคนกำลังใช้กระบี่เหินบินอยู่บนท้องฟ้าผู้หญิงคนนี้ชื่อชิงเอ๋อกับอาจารย์อาและศิษย์พี่อีกคนกำลังถูกโจมตีจากเหยี่ยวอสูรดำชิงเอ๋อถูกโจมตีจนต้องหนีลงไปยังป่าไผ่ด้านล่างในขณะเดียวกันบนท้องฟ้าก็ปรากฏปลาวาฬขนาดใหญ่ขึ้นทำให้นางต้องหนีเข้าไปจนถึงบริเวณที่เป็นทะเลทรายและกลายเป็นหิมะ นางลุกขึ้นยืนพร้อมกับเข้าใจแล้วว่านี่คือค่ายกลพรางตา ในขณะเดียวกันเหยี่ยวอสูรดำก็ยังโจมตีนางไม่หยุดหย่อน แถมรอบนี้มีหลายตัวอีกด้วยเรียกว่ามากันเป็นหมู่คณะ ทันใดนั้นพระเอกก็ปรากฏตัวในชุดดำสุดเท่พร้อมทวนสีทองในมือปราบพวกอสูรดำที่มาเป็นฝูงนั้นได้อย่างอยู่หมัดจนในที่สุดจ่าฝูงต้องออกมาแต่สุดท้ายก็โดนทวนสีทองของพระเอกฟาดจนลงไปดิ้นตายกับพื้นทีเดียวพร้อมกับฝูงหุ่นเชิดหลายตัวยิงเลเซอร์ใส่ฝูงเหยี่ยวอสูรดำหลังจากปราบเหยี่ยวอสูรดำหมดแล้วพระเอกในร่างหุ่นเชิดบอกให้ทั้งสามคนพักผ่อนเสร็จแล้วให้กลับออกไปจากที่นี่แต่ชิงเอ๋อบอกว่าตนเองกับอาจารย์อาศิษย์ที่เข้ามาหาสมุนไพรที่มีชื่อว่าตงทองซึ่งไม่พบในพื้นที่อื่นจะพบในพื้นที่บริเวณนี้โดยสมุนไพรไปใช้รักษาอาการบาดเจ็บของบิดา แม่นางกงชุงชิ่งหรือชิงเอ๋อขอร้องให้พระเอกผู้อาวุโสช่วยเรื่องสมุนไพรตงทองเพื่อนำไปรักษาบิดาตนจะยอมเป็นทาสรับใช้ผู้อาวุโสไปจนตาย พระเอกในร่างหุ่นเชิดวอผู้ใจดีเลยมอบยาสมุนไพรตงทองพร้อมบอกวิธีใช้โดยประสิทธิภาพของมันอยู่ที่การไหลเวียนของลมในเส้นชีพจรหลัก โดยต้องใช้คู่กับผลึกโอสถแดง หลังจากได้รับยาสมุนไพรแล้วชิงเอ๋อจึงตามพระเอกไปยังถ้ำที่พัก ภายในถ้ำชิงเอ๋อถึงกับตกใจเมื่อเห็นอาวุธเวทระดับสูง อีกทั้งเคล็ดวิชามากมายที่วางเต็มไปหมดโดยไม่มีการร่ายเวทป้องกันทำให้ชิงเอ๋อถึงกับตกใจในความใจกว้างของผู้อาวุโสท่านนี้ ยังไม่หมดยังตกใจไม่พอใจเมื่อเห็นผู้อาวุโสที่ตนคิดเองว่าต้องรุ่นปู่ที่ไหนได้พระเอกปรากฏตัวในลุคสุดหล่อทำเอาสาวเจ้าเขินอายทีเดียวโดนตกไปแล้วจ้า พระเอกบอกอนุญาตให้ชิงเอ๋อสามารถใช้อาวุธเวทและเคล็ดวิชาต่างๆในท่าในการฝึกปรือได้เต็มที่ โดยเฉพาะวิชาฉานอวิที่เหมาะกับสตรี พระเอกยังถามถึงตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าโดยชิงเอ๋อบอกว่ามีตลาดลับแห่งหนึ่งทางตอนใต้เดินทางไปประมาณ3วันเป็นตลาดที่สร้างขึ้นโดยผู้ฝึกตนในระดับแตกหน่อพระเอกจึงขอแผนที่จากชิงเอ๋อต่อมาพระเอกได้ทิ้งพินัยกรรมให้กับแม่นางชิงเอ๋อยกทรัพย์สมบัติที่อยู่ในถ้ำทั้งหมดให้กับแม่นางเชียงเอส่วนตนเองออกเดินทางไปยังตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าเครียดตามหาสิ่งของที่จำเป็นในการยกระดับไปสู่ขั้นแตกหน่อขั้นสูงต่อไป โดยพระเอกใช้ชื่อปลอมว่าลี่เฟอร์วี่สรุปแม่นางชิงเอ๋อรวยเลยจ้า แล้วก็จบตอนที่1พบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ